มีคนผูกคอตายเนี่ย วิญญาณ จะมองไม่เห็นเลยว่าจะต้องไปในทิศทางไหน เพราะเขาจะเห็นเพียงแค่แสงสว่างอยู่เพียงแค่วงรอบกายเขาเท่านั้นเองที่เขาเห็นนอกนั้นจะมืดสนิท เขาจะไปไม่ได้มันเป็นลักษณะของการคิดสั้น คิดสั้นคือกระแสความคิดมันอยู่แค่นี้ มันไม่ตีวงกว้างออกไปดูเหตุดูผลดูเรื่องราวของความมีชีวิตการตัดรอนชีวิตตัวเองไม่ว่า กรณีใดทั้งสิ้นพระองค์ตรัสห้ามว่าเป็นสิ่งไม่พึงกระทำถ้าคนนี้ทำเพราะกรรมเก่าจะผิดไหมก็เราก็ต้องมาดูว่า ถ้าเป็นเรื่องของกรรมเก่ามันก็ไม่ผิดเพราะคนใดก็ตามที่เคย ตายมาก่อนความรู้สึกเหล่านี้จะนำเขาไปสู่ความคิดในการที่จะตัดสิน ในการที่จะฆ่าตัวเองอย่างนั้น แต่พื้นฐานหนึ่งความเป็นซึมเศร้าหรือความเศร้าหมองอะไรของจิต เราอาจจะมองว่าซึมเศร้าที่ทำให้เขา และเขารู้สึกมีความสุขก่อนใกล้ตาย เราแน่ใจได้ยังไงว่าตอนนั้นเขามีความสุขก่อนใกล้ตาย มันไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าขณะนั้นจะมีความสุขจริงๆก่อนใกล้ตายเพราะพื้นฐานขณะจิตปกติก็มีความเศร้า อยู่แล้ว ความเศร้าและนำพาไปสู่การตัดสินแบบนั้นเขาตัดสินตรงที่เจตนา ที่ ทำอยู่บนอารมณ์ใดอารมณ์นั้นแหละที่ทำให้เจตนานั้นก่อตัวเป็นภพ เป็นคติ ในจิตในใจนั่นหมายความว่าเขาปฏิเสธ ความทุกข์ปฏิเสธอะไรบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวเขา การปฏิเสธอย่างเงี้ย ก็ทำให้จิตของเขาเศร้าหมองในขณะที่เขาตัดสินใจทำนั้นเขาอาจจะดีใจได้ตายจากโลกมนุษย์นี้ไปแต่เป็นการดีใจบนการตอบสนองต่อ การปฏิเสธ มันก็หนีไม่พ้นจากกรรมวิบากคือยังต้องเป็นอย่างนั้นฉะนั้นการคิดสั้นคิดสั้นๆเนี่ยเวลาตายไปแล้วเขาจึงมองไม่เห็นหนทางอื่นใดเลยที่เขาจะต้องไปสู่ที่อื่นวิบากกรรมจึงจำกัดเขาไว้ในสถานที่ตรงนั้นเลยไปไหนไม่ได้